สวัสดีจ้าพี่น้อง กับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนมานี่ มาพร้อมกับความสวยความงามพี่น้อง ดอกไม้ดอกไม้ย่ายบรรยากาศ เนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมึง อันนี้เขาเอิ้นดอกหยังบุน้องบีก็บ่แน่ใจ นี่ โอ้ยงาม มีดอกจูมมันพร้อมเด้ นี่ดอกตูมมันเนาะ ผู้ใดรู้กะคอมเมนต์เข้ามาบอกน้องบีนะไม่ได้ว่าดอกอีหยังพี่น้อง กระถางน้อยๆอยู่หน้าบ้านพี่น้อง นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นดอกพุธ ดอกพุทธรักษาไว้ถ้าไปวัดไปว่าพอดี วันที่25จะเป็นวันเขาพรรษาคือใดเนี่ยล่ะพี่น้องเนาะเราก็จะได้เอาไปวัดดอกไม้ดอกไม้ เตรียมธูปเตรียมเทียนไปถวายพระเนาะวันที่25เป็นเขาพรรษาไอเป็นบุญใหญ่ เขาพรรษา มันก็สิมีถวายธูปถวายเทียน มีถวายหลอดไฟจังซี่เนาะ นี่ วันนี้เก็บบรรยากาศความสวยความงามมาฝาก นี่มาเมือง อันนี้เป็นผักไทรพอดีช่วงนั้นเฮ็ดกำแพง ที่ยายเราฝากเงินให้มาเฮ็ดกำแพงไหมพี่น้องได้เฮาได้รื้อออก เนาะบัดนี้มันก็ในมันเหี่ยขึ้นมันเฮาบ่ต้องได้เพาะยากเด้พี่น้อง มันก็แตกขึ้นมาคือเก่านี่ พอดีน้องบีคั่วปลาเพิ่งแล้วผู้ใดอยากได้ช่วงนี้ก็ สั่งไว้ก็ได้พี่น้องเนาะเขาก็ได้มาเรื่อยๆอยู่เดี๋ยวน้องบีจะพยายาม เฮ็ดให้ตามคิวเนาะ เดี๋ยวน้องบีจะพยายามเฮ็ดส่งให้ หรือ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันก่อนก็ได้ อันนี้เป็นผักใส่ไว้แกงใส่เห็ดใส่หยัง แซ่บคือกันพี่น้อง หน้าบ้านของเฮาพูนเพิ่นดกกาดำหน้าเกี่ยวเขา หนวดเกี่ยวเขาอยู่ไสติ มื้อนี้แม่เราไปสามเขากับดกหญ้าเราเพิ่งเขามาค่ำๆนี่พี่น้อง เพิ่งอาบน้ำแล้วเนาะ คั่วปลาคนแล้วเพิ่นตัดเขา เต็มอยู่ ข้างหน้าออกไปยากน้องบีก็บ่ค่อยได้ออกไป มีแต่ห่อเขาไปส่งยามมื้อเช้าอันนี้ก็เป็นปลูกตะไคร้พี่น้องปลูกผักที่กินได้นี่ล่ะเนาะ เน็บไว้เดี๋ยวมันก็ถือฝนถึงหยังก็เกิด นี่ ก็เกิดขึ้นคือเก่าน้องบีว่าสิไปเมืองบักไม้มาขายพี่น้อง คือจังผู้ใดได้เมืองคลิปแรกแล้วก็อาจจะ ได้ยินข่าวยินข่าวแล้วเนาะพอดีมันโควิดมันระบาดหม่องที่น้องบีสิไปเอาบักไม้อยู่ในตัวจังหวัด มันระบาดแห้ง อยู่หม่องที่น้องบีสิไปเอา ที่ว่า อันนี้น้องบีเมืองข่าวมาเนาะน้องบีก็บ่แน่ใจว่าจะแม่นตามที่เพิ่นลงไว้บ่ว่า4คน แล้วก็อีก200 300กว่าคนรอผลอยู่เพิ่นตรวจเกือบสมัวน้องบีไป เลยบ่ได้มีแนวมาขายพี่น้อง ก็เลยโอ้เอาตัวให้มันรอดซะก่อนหั่นดอก ก็ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วพี่น้องเนาะ รอให้โควิดซาซะก่อน เอาแหงว่ากันไหม แม่เราเก็บปลาอยู่บนในเฮียน มักแล้วคั่วแล้วอันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเห็นบ่พี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แดดบ่ออก มืดจุงสิล่ะ เมื่อวานนี้น้องบีกะบ่ค่อยสบายกะไปหาหมอ เป็นไอ้กรดไหลย้อนมันแน่นขึ้นแน่นขึ้นแล้วมัดหัวใจเฮาเห็นไหมพี่น้องเฮ็ดให้เฮาหายใจบ่ออก แน่นจุกจะรออยู่ จุกจะรออยู่หมองร่อง หมองร่องหน้าอกเฮานี่แหละ บัดนี้แม่เราปวดหัวบ่เซาก็เลยสิได้พาไปหาหมออีกมื้อแลง <laughs> มีแต่ผู้ป่วย เนาะ ส่วนน้องบีนี่เป็นกรดไหลย้อนบ่เซาจักเที่ยพี่น้อง แม่เรา บ่ค่อยอันนั้นปานใดเลยสิได้พาไปหาหมอ เมื่อวานนี้น้องบีก็ฉีดยาไปเข็มหนึ่ง แห่งพ่ออยู่กลางคืนขนาดฉีดยาไปเข็มหนึ่งกะ นอนบ่ค่อยได้คือเก่าพี่น้องซัวสิลงหายาหมองมาทาอีกกินยาลงอีก เดี๋ยวจังหน่อย4-5 โมงก็สิพาแม่ไปหาหมอบักหมากเด้อพี่น้องนี่อันสูงๆนี่บักหมากอันนั้นเป็นแท่งน้ำประปา ต้นบักหมากบางย่อม ตัวอยู่ข้างบ้านของเพิ่นได้บ่แม่ของน้องบี ต้นบักหมากต้นสูงสูงหน่วยเต็มเลยนะ มีแต่หน่วยมัน เป็นหน่วยดำๆนี่แม่นหมดเลยได้นี่มีแต่หน่วยมัน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้ยเพิ่นก็ สามเขา เนาะ สามเขาดกหญ้าแน่ ตัดเขานำ พากันตัดปลายเขาแม่พี่น้องเพราะว่าเป็นเขาว่านเขาตัดปั๊บนี่เพราะมันมีน้ำแล้วมันก็สิแตกขึ้นไว้กับว่านปุ๋ยก็คือมันสิซัดเลยนะ ถ้าเขาบ่ตัดปลายมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็แห้งสิอีกคนละแบบเนาะ เป็นวิถีชีวิตชาวนาเป็นบ้านของเฮาพี่น้อง อยู่หน้าพ่อก็ตัดมือเช้าว่าซั่นแม่แล้วว่าซื้อน้ำมันออกไปมื้อเช้า เดี๋ยวก็สิได้เตรียมว่านปุ๋ย พึ่งว่านไปสอบหนึ่งเดี๋ยวก็สิได้ไปเมืองปุ๋ยมาว่านอีก นี่ โอ้ยปากกระดำ เทิงสามเทิงเฮ็ดอีหยังนี่ละเนาะ ไปน้องบีเก็บบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาฝากพี่ฝากน้องเมืองขี้ฟ้านี่เป็นหยังพี่น้องบ่มีแดดเด้ มืดอือคืออยู่สิละเนาะ เก็บบรรยากาศมาฝาก ลม คือจังหนาหนาวนี่ล่ะพี่น้อง มันแห่งลมแต่ว่าก็เอาเนาะ คือจังหนาหนาว ไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปต่างๆเนาะเดี๋ยวรออัปเดตต่อๆไป ให้โควิดซาซะก่อนช่วงนี้พื้นที่สีแดงเลยของจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องไปไสก็บ่ได้ เนาะ กราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนไปก่อนกราบสวัสดีจ้า